สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ได้เวลาที่เราจะแยกรากแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราทำบากรากไว้นะครับ ตอนนี้ครบกำหนดระยะเวลาละ มาดูกันเราจะแยกเป็น 2-3 เส้นอย่างไรนะครับไม้ตัวนี้ ขั้นแรกก็ค่อยๆเขี่ยดินขุยมะพร้าวผสมทรายนะครับ ออกเห็นไหมท่านจะเห็นสันรากนี้นะครับ ออกมาเต็มจากรอยบากนะครับ ค่อยๆเขี่ยออกให้หมด ทุกเส้นเลยนะครับ จะเห็นเส้นรากเห็นไหมครับเดี๋ยวจะเอาเส้นเนี้ยต่อลงมานะครับ ต่อลงในท่ออีกทีหนึ่ง เอาง่ายๆเพื่อให้เข้าใจนะครับนี่ผมเอาออกละ ออกหมดก่อน ค่อยๆออกนะครับ หลังจากที่เรารื้อขุยมะพร้าวที่โปะไว้แต่ครั้งแรกออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรากนะครับ เส้นรากออกมา จากรากเก่าที่เราบั้งไว้ ตอนนี้แผลเดินดีเลยเห็นไหมครับ ที่ผมบั้งไว้ นะครับ เราจะเอารากเส้นนี้แหละ บริเวณนี้แหละ ต่อออกมาข้างนอกอีกทีหนึ่งขั้นตอนการต่อรากลงไปนะครับ เราจะใช้ท่อ นะครับ ท่อผมก็จะดัดแปลงโดยใช้ผ้าพลาสติก EVA แล้วก็ติดคอเทปนะครับ แบบนี้ให้เป็นท่อลงไปอย่างนี้นะครับ เอามาม้วนๆอย่างบางเลยนะครับ หาง่ายครับ เราไม่ต้องไปหาแบบกระบอกไม้ไผ่เอามาเจาะหรืออะไรเจาะเลยนะครับ ก็จะเป็นท่ออย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่เหมือนเดิมครับ ขุยมะพร้าวกับทรายลงไปให้เต็มท่อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา กระสอบนะมาตัดแล้วก็มัดอย่างนี้นะครับ โดยเอารากเส้นเล็กๆยัดเข้าไปในนี้ แล้วก็หุ้มด้วยขุยมะพร้าวอีกทีหนึ่งนะครับ ขุยมะพร้าวกับทรายนะ ถ้าขุยมะพร้าวอย่างเดียวรากเขาจะไม่เดินนะครับ เพื่อทำเป็นท่อลงไป เพื่อไปต่อในท่อตรงนี้อีกทีนะครับ เห็นไหมฮะ บริเวณนี้เราต้องเปิดไว้หน่อย เผื่อเรารดน้ำนะครับ รดน้ำรากเขาจะได้ความชื้น นะครับ ลงไปที่ ท่อที่เรา เตรียมไว้ โอเค ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ง่ายนะครับ นี่นะครับ พอทำสำเร็จแล้ว เสร็จหมดแล้ว ทุกรากนะครับ ทุกรากที่เราต้องการนะ จะออกมาต่อท่อลงไปแบบนี้ ต่อท่อลงไปอย่างนี้ ทุกๆเส้น นะครับ พอถึงเวลาปุ๊บ รากบริเวณนี้นะครับ รากบริเวณที่เราต่อลงเนี่ยในท่อเนี้ยใหญ่ประมาณตะเกียบ เราก็จะตัดตรงนี้ปุ๊บเลย รากหลักที่เขามีอยู่ก่อนเนี่ยนะครับ ตัดทิ้งได้เลยครับ พอรากนี้ทำงานแล้ว เราตัดทิ้งปุ๊บรากนี้ก็จะโตเลยฮะ คราวนี้เราก็จะมี ไม้สันรากสวยๆไว้ เล่นกันนะครับ ตัดทิ้งนะ ถ้ามันโตแล้วตัดรากหลักทิ้งเลยนะครับ เราเลี้ยงรากในนี้นะครับ โอเค ขอให้มีความสุขกับการทำบอนไซสนทะเลครับผม สวัสดีครับ ติดตามกันต่อนะ EP หน้า